อันนี้เขาเรียกอะไรนะเนี่ย
เบี้ยแก้จน
อ๋อที่ว่าเบี้ยแก้อ๋อนี่เลยครับผมใส่สวยๆอย่างนี้เลย มินินก็ใส่ได้นะเนี่ยไหว้พระ
เอาใส่เบี้ย
ปู่เวสสุวรรณเนาะเรามาไหว้ตรงนี้ก่อนแล้วไปครับเดี๋ยวจะพาไปดูกุฏิเป็นกุฏิใหม่นะครับของหลวงปู่ศิลาสวัสดีครับวันนี้พวกเราอยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้พวกเราตั้งใจมาสักการะกราบไหว้หลวงปู่ ศิลาสิริจันโทนะครับที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับ แล้วก็วันนี้พวกเราจะพาเดินชมบรรยากาศรอบๆวัดนะครับแล้วก็วันนี้จะพาไปกราบ รูปเหมือนของหลวงปู่ศิลานะครับซึ่งเป็นรูปเหมือนที่องค์ใหญ่มากๆเลยนะครับผม โอเคก็คือตอนนี้ก็พร้อมกันแล้วนะครับไปดูกันเลยครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในวัดแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้เจอหลวงปู่ศิลาไหม นี่เลยแผงขายลอตเตอรี่ครับผม สายมูนี่ต้องห้ามพลาด ไอ้ อีหนูได้ลอตเตอรี่หรือยัง อีหนูไปดึงลอตเตอรี่หรือยังครับ ทำไมแม่ไม่พาไปดึงลอตเตอรี่ล่ะ เดี๋ยวได้รางวัล
ลูกสาว
โอ้นอนสบายจังเลยเนี่ย โอ้อันนี้อากาศโคตรร้อนเลย อันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับผม วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่า หลวงปู่ไม่อยู่ แต่ว่าเขาก็มีไหว้อยู่ด้วยล่ะแม่ หลวงปู่ไม่อยู่แต่ว่าเขามีไหว้อยู่นะครับมีน่าจะเป็น น่าจะนะ หนูจะมีพระองค์อื่นน่าจะเป็นองค์อื่น ก็คือไม่สามารถว่าพูดดังได้นะครับตอนนี้ เพราะว่า ญาติโยมก็มากราบไหว้เยอะเนาะเดี๋ยวจะรบกวนเขา คือเดี๋ยวพูดเบาๆก็คือวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับแล้วก็บวกกับหลวงปู่ไม่อยู่ด้วย ก็เลยทำให้ญาติโยมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับปกติถ้าเป็นถ้ามีปู่อยู่ด้วยแล้วก็เป็นเสาร์อาทิตย์เนาะ ญาติโยมน่าจะเยอะกว่านี้เยอะเลย วันนี้ไม่ค่อยเยอะครับผมแต่ว่า เราตั้งใจมาด้วยจิตศรัทธาเนาะ ถึงจะมีหลวงปู่ ถึงหลวงปู่จะอยู่หรือไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรครับผม ขอแค่ได้มาที่นี่นี่ก็ ดีใจมากๆแล้วใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ เดี๋ยวตอนนี้เห็น โซนเด็กเล่นนะครับเดี๋ยวพาลูกสาวไป เล่นสนุกก่อน ไป เดี๋ยวป้าพาไปเล่น
เอา
สวนสนุกกันก่อน
เราเข้าไปนั่นสิ
เดี๋ยวค่อยเข้าไป ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย แม่ไปไหน แม่หนูไปไหนครับ ตอนนี้เขา เดี๋ยวนะ เขากำลังทำอะไรกันครับ เดี๋ยวพาลูกสาวไปดูก่อน ไปลูก ไปดูซิเขากำลังทำอะไรกันเนี่ย ไปดูซิว่า เขากำลังทำอะไรกัน เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขากำลัง เดินไปรับอะไรกัน เหมือนจะเป็นการ บูชาเหรียญเนาะ อ๋อไปบูชาเหรียญกันนะครับ ตอนนี้ ก็คือ แม่น้องมิลินครับ กำลังรอบูชาเหรียญเนอะ เขาจะปล่อยให้เข้าเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับ ไม่แน่ใจว่านับยังไง แต่ว่าจะ ต่อแถวให้เป็นระเบียบแล้วก็ เดินเข้าไปเป็นชุดเป็นชุดนะครับ เพื่อ บูชา พระเครื่องของหลวงปู่ศิลาเนาะ แล้วก็ถ้าใครสนใจจะบูชานะครับ ที่นี่ไม่ รับสแกนนะ ก็คือมีแค่เงินสดอย่างเดียว ไม่มีสแกน QR code หรืออะไรนะครับ แล้วก็ใครอยากตามข่าวสารนะครับ ก็จะเป็นเพจนี้เลย จะเป็นเพจ Facebook นี่นะครับ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สำหรับใครที่จะตามข่าวสารเนาะว่า หลวงปู่ได้อยู่วัดไหม หรือว่า วันนี้หลวงปู่อยู่วัดหรือเปล่า
อยู่ดี
แล้วก็ตอนนี้ลูกสาวก็ <laughs> เริ่มเหงื่อออกอีกแล้วครับผม น่าจะเริ่มอากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับแดดออกตั้งแต่เช้าเลย เมื่อกี้เข้าไปทำอะไรครับ
ไปซื้อเครื่องรางมา
อ่ะข้างล่างไหน
นี่
บูชามาเหรอ
ไงเบี้ย ใช่ ใช่
เอ้ยอย่าว่าซื้อต้องว่าบูชาเนาะ
บูชาเอา
อ๋อจะได้รูปปู่ด้วยโอ้จะได้วันนี้ไม่ได้เจอปู่นะครับ วันนี้ปู่มีกิจเนาะไป
นี่สีเดียวเหรอ
กิจนิมนต์ไปวัดอื่นใช่ไหมวันนี้ ก็คืออันนี้เขาเรียกอะไรนะเนี่ย
ฟ้าฟ้า เบี้ยแก้จน
อ๋อที่ว่าเบี้ยแก้อ๋อนี่นะครับผม เป็นเบี้ยแก้จนนะครับ บูชา เท่าไหร่ครับเนี่ย
300
300 บาทครับ
บูชามา
เบี้ยแก้จนนะครับ ก็จะได้เบี้ยแก้จนแล้วก็เป็น
ป้าอีป้าไม่ต้องเอานะป้า เอาคุณป้าอีป้าเอาเลย
รูปปู่นะครับ ซึ่งปู่แบบเป็นคนแบบยิ้มแย้มเหมือนแบบหน้าตาเขาหน้าตาปู่ยิ้มแย้มตลอด
ป้าสีเขียว เจ้าเนี่ยเอาเบี้ยแก้จนเนี่ยละดีแล้ว
เบี้ยแก้จนอ๋อไม่มีหลายเบี้ยเหรอ
เอาก็มันมีอันนั้นไม่ใช่
มีเบี้ยแก้จน อันนี้อะไรสะ
อันนี้ อันนั้นกำไรมันเป็นของผู้หญิง
อ๋อกำไรเป็น
ของผู้ชายก็ได้
อันนี้ก็บูชาเหมือนกัน
แต่บางครั้งเอา
หรือว่าอยู่300 ในเซตเดียวกัน
บูชาน้ำกันเมิดโบ เส้นละร้อย เสร็จละ เส้นละร้อย อยู่ช่วยยังได้ร้อย
ไม่ก็คือ300ได้ทั้งนี้
600
อ๋อ ก็คืออันนี้
เส้นละร้อยค่ะ
อันนี้ก็คือเส้นละ100อันนี้เขาเรียกว่าอะไรกำไรอะไรกำไร
อืมได้ละ
กำไรรวยกำไรอะไรก็ว่าไป
อืม
อันนี้ก็เส้นละ100ครับผม แล้วก็ใครอยากได้เบี้ยแก้จนก็300 บาท นี่เลยครับผมใส่สวยๆอย่างนี้เลย มิลินก็ใส่ได้นะเนี่ย
มาใส่ให้ย่าด้วย เดี๋ยว
เด็กเล็กก็ใส่ได้นะเนี่ยมีที่
ของมิลิน
ไว้ปรับแขนเนาะไป โอเคไปเดี๋ยว พาไปเดินชมบรรยากาศ
ไหนล่ะรถลูกนะ
รอบๆวัดกันครับผม เพราะว่าเมื่อกี้เรารีบเข้ามา ว่าจะมาหาปู่นะครับ แต่ว่าก็คือวันนี้ ปู่มีกิจนิมนต์ที่ต้องออกไปวัดข้างนอกนะครับ ก็เลยไม่เห็นปู่ แต่ว่า วันนี้ก็คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ขนาดปู่ไม่อยู่นะครับ ถ้าเป็นวันปู่อยู่นะแม่เนาะ
เลย
แบบน่าจะแบบ น่าจะเต็มหมดแล้วอ่ะบริเวณเนี่ยแถวเนี่ย บริเวณนี้ผมคิดว่าน่าจะเต็มหมดแล้วนะครับ ถ้าแบบวันที่ปู่อยู่เนาะ อันนี้ก็คือปู่ไม่อยู่ แต่ว่าญาติโยมก็โอ้โหค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ก็คือมีเข้ามาเรื่อยๆเลย แล้วก็มี ก็คือตรง บริเวณเข้าเต็มอ่ะ ไปต่อแถวเขาคือเขาให้เข้าแบบไหน
นั่นไหนกันยังว่า เข้าเป็นชุด
เข้าเป็นชุดเหรอแบบกี่คน บอกว่าเขาจะบอกให้หยุดเอง
ประมาณนี้ ประมาณ
อ๋อ ไป พาไปเดินชมรอบๆดีกว่า บูชาแล้ว
บูชาออกมาแล้ว
อ๋อคือเอ้าทำไมไม่เอามาเลยไม่อยากได้บอก
เอ้าเขามีแต่ตังโสดเขารับแต่ตังโสด
อ๋อ อ๋อก็คือเรียบร้อยครับนี่แหละ
ไม่มีตังสดค่ะ
มีแต่สแกนจ่ายไปที่ไหนแล้วก็มาที่นี่ก็คือ เขารับแต่แค่เงินสดก็คือจบเลย ไม่มีเงินสดซื้อครับผมนี่แหละก็คือใครจะมาเนาะก็แนะนำให้ พกเงินสดมาด้วย เพราะว่าที่นี่ถ้าอยากบูชาก็คือต้องเป็นเงินสดอย่างเดียวครับ ไม่มีสแกนจ่ายนะครับผม แล้วก็ตรงนี้
มีตู้กดเงินอยู่มีกรุงไทย
เมื่อกี้ อ๋อแต่มัน
มีกรุงไทยตู้เดียว
แต่ว่าที่นี่มาที่นี่ก็มีตู้กดเงินกรุงไทยอยู่อ๋ออยู่ด้านหน้านะอยู่ด้านหน้าว่าก็จะมีตู้กดเงินกรุงไทยนะครับธนาคารกรุงไทยนะ ตู้เดียวแต่ว่าถ้าจะมาก็คือกดมาสำรองไว้เถอะครับ ดีกว่า มาข้างหน้าแล้วแบบไม่มีบูชามาเรา บางทีมาไกลๆเนาะแบบจากกรุงเทพจากอะไรอย่างเงี้ย มาแล้วแบบ เสียโอกาสนะครับแค่แบบลืมเงินสดมา ก็คืออย่าลืมนะครับที่นี่ไม่รับเงินสดนะโอ้ย ก็คืออย่าลืมที่นี่ก็คือไม่รับโอนรับแค่เงินสดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นก่อนเข้าไป ที่บูชาเมื่อกี้นะครับก็คือเมื่อกี้เรา รีบเดินเข้าไปก็เลยไม่ได้ถ่ายจุดนี้เนาะ ตรงนี้ก็เป็นจุดไหว้เป็นจุดไหว้อะไรแม่ ไหว้พระ
ปู่เวสสุวรรณ
ปู่เวสสุวรรณเนาะก็คือสีแดงครับประจำปู่เลย
กินลูกเดียว
กินลูกเดียวครับ เอานี่ดิ อ่ะ
แกให้ลูกแม่ท้อเฮ็ดนะ
ไปกัน กินลูกเดียวเนี่ยคนเนี้ย เต็มปากเต็มคำนี้ นี่ก็จะเป็นจุดไหว้พญานาคานะครับ พญาสุวรรณคราช ไปครับเดี๋ยวจะพาไปดูกุฏิเป็นกุฏิใหม่นะครับของหลวงปู่ศิลานะครับผมที่ เพิ่ง ได้เข้ามาอยู่เมื่อวันที่8นะ ที่เข้าไปวันแรกนะครับเป็นกุฏิเขาห้ามถ่ายวิดีโอนะครับแต่ว่าผมเดินมาอีกฝั่งหนึ่งผมไม่เห็นเนาะผมก็เลย ได้ถ่ายมาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็คือเราเห็นป้ายแล้วเราก็ไม่ถ่ายนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับก็คือเขามีบริการน้ำดื่มฟรีนะครับเนี่ยจะเป็นถังอย่างนี้เลย มีหลายจุดนะครับไม่ใช่แค่จุดเดียว เราเดินไปก็คือมีจุดบริการน้ำดื่มเย็นๆอย่างนี้เลยฟรีครับผม ไปครับเดี๋ยวเราจะพาไปจุดต่อไปนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นจุดสุดท้ายนะครับก็คือ จะพาไป กราบสักการะรูปเหมือนของหลวงปู่ศิลานะครับซึ่ง เป็นรูปเหมือนของหลวงปู่ที่ใหญ่มากๆเลย ไปดูกันเลยครับผม อันนี้ก็คือ ผมไปกลับรถมานะครับออกจากวัดที่หลวงปู่ศิลาอยู่นะ ถ้าเราอยากมาไหว้รูปเหมือนของปู่นะครับถ้าเราไปวัดก่อนเนาะเราต้องไปกลับรถประมาณ2 กิโลนะครับกลับรถใต้สะพานนะครับแล้วก็ ขับมาก็มาหาที่จอดฝั่งนี้เลยนะครับถ้าไม่อยากเดินเข้ามาเนาะ ตอนนี้มันก็ อันนี้เป็นวันธรรมดานะครับผมก็คือคนก็ยังเยอะมากๆเลยนะ โอเคครับไปมาแล้วครับผมมาถึงแล้ว เดี๋ยวพาไปชมเลยครับผมว่า อุ้ยอยู่นี่ไงอยู่ข้างหลังเลย แม่ไปก่อนแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ เป็นจุดก่อนจะขึ้นไปสักการะกราบไหว้เนาะเราก็บูชา ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตรงนี้พวงมาลัยก็มีครับผม บูชาไหม บูชาไปไหนแม่ขึ้นเลยนิดเดียวเองไม่ได้กระสูงด้วยล่ะขึ้นไปโลได้มาแล้ว เนี่ยคุณแม่ไม่อยากขึ้นนะครับเห็นสูง กลัวปวดขาไม่ปวดหรอกปู่ไม่ให้ปวดหรอก <laughs> โอเคครับเราก็ บูชาดอกไม้มาแล้วเนาะไปไหม จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะมีธูปเทียนไหมมีแต่ดอกไม้เนาะ นี่คือจุดบูชาดอกไม้นะครับเรา ดอกไม้ธูปเทียนเอาแม่ไม่เอาธูปเทียนมาเหรอ ก็คือเป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับเราก็จะได้ดอกไม้มาเป็นชุดอย่างนี้เขาทำไว้ให้เนาะ ก็คือ แล้วแต่ตามกำลังศรัทธานะครับอยาก บูชาน้อยมาก อยากบริจาคน้อยมากเนาะตามกำลังศรัทธาเลยแต่ละคนไป ขึ้นไปไหว้กันครับผม นี่คือบรรยากาศด้านบน รูปเหมือนของหลวงปู่ศิลานะครับผมเราก็ขึ้นบันไดมา ไม่รู้ว่ากี่ขั้นเนาะ แต่ว่า ข้างบนก็สูงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆว่าคือ บรรยากาศเป็นยังไงเนาะ วันนี้ค่อนข้างร้อนนิดนึง อ๋อด้านหลังก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผมตอนนี้ เขากำลังปลูกข้าวข้าวกำลังเริ่มเขียวเลยนะ อีกสักหน่อยนี่ข้าวเขียวนี่จะสวยมากเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เขา เริ่ม หว่านข้าวเนาะข้าวก็เพิ่งกำลังเริ่มเกิด มันยังไม่เขียวชอุ่มมากเท่าไหร่ มีนกเลย ไปแล้ว ก็คือฝั่งนู้นเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น วัดที่หลวงปู่ศิลาอยู่นะครับ ถ้าเราอยากพบหลวงปู่ศิลาเราก็ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่แนะนำนะครับให้มาจุดนี้ก่อนแล้วก็เราค่อยไป กราบไหว้ปู่ศิลาอยู่วัดนะครับ มันจะดีกว่าเราจะได้ไม่ต้อง กลับรถไปมาเนาะถ้ามาจากทางในเมืองนะครับ จะมาจากเส้นเนี้ย เส้นไปเนี้ยมาในเมืองมานี่ปุ๊บ เรามาไหว้ตรงนี้ก่อนแล้ว เราค่อยขับรถกลับไปจอดที่บริเวณวัดเลยนะครับ ที่บริเวณวัดมีที่จอดรถให้นะครับ มันจะดีกว่าเราจะได้ไม่ต้อง กลับรถไปมานะครับผม ก็บริเวณรอบๆก็จะมี แม่ค้าแม่ขายร้านค้า ขายลอตเตอรี่ขาย อาหารขายเครื่องดื่ม มีครบนะครับผม ห้องน้ำอะไรก็มีครบหมดนะครับที่นี่ สำหรับใครที่มีจิตศรัทธาที่จะมาไหว้ปู่ศิลานะครับ แนะนำให้มาช่วงประมาณตี 5ถึง6 โมงนะครับผมจะได้ ช่วงเช้าๆหน่อยแดดจะได้ไม่ร้อนด้วย แล้วก็ได้ทำบุญตักบาตรด้วยนะครับผม แล้วก็มีเวลาไปกราบไหว้ รูปเหมือนของหลวงปู่ศิลาซึ่งองค์ใหญ่มากๆนะครับผม โอ้ใหญ่มากจริงๆแนะนำให้มาช่วงเช้าๆผมจะได้มีเวลาเนาะเพราะว่าถ้ามาช่วง สายๆแล้วแบบ8 โมงอย่างเงี้ย9 โมงเงี้ยมันจะได้เร่งเข้าไป ไหว้ปู่ก่อน มันจะทำให้เราเสียเวลาเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่า มันต้องไปกับรถไกล ไปกับรถไกลจริงๆครับผมแนะนำเลยให้มาเช้าๆหน่อยมันจะได้อากาศไม่ร้อนด้วย แล้วก็ที่นี่เดินทางมาสะดวกนะครับผมก็คือ อยู่ถนนหมายเลข 12 ก็คือห่างจากตัวเมืองประมาณ 15 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมประมาณ 15 กิโลเมตรเลยและที่นี่ใครแบบ ที่เดินทางมาเนาะแบบที่นี่ไม่มี รถประจำทางนะครับแนะนำเป็นรถส่วนตัวเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ที่พักแถววัดปู่เนาะจะไม่ค่อยมีนะครับถ้าจะพักก็คือต้อง พักในเมืองเลย แนะนำเป็นเรื่องก็คือ เช็คข้อมูลในเพจก่อนหรือว่า ก็มีแต่เพจเนาะ ว่าปู่วันนี้ปู่อยู่ไหมเขาได้โพสต์อะไรไหมเพจก็ชื่อว่า ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับเป็นเพจ Facebook นะครับผม เข้าไปดูก่อน แต่จริงๆผมก็เข้าไปดูนะครับวันนี้ ก็ไม่มีเคลื่อนไหวอะไรแต่ว่าปู่ไม่อยู่ ก็เลยไม่เป็นไรครับผมแต่ว่าเราตั้งใจมาเนาะจะพบหรือไม่พบก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราตั้งใจมาจิตศรัทธาเราก็คือมาที่วัดปู่ครับผมถ้าได้พบก็เป็นบุญกุศลของเราเนาะโอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย เรียบร้อยครับตัวดื้อของเรา